สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับ Lamborghini เย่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 คือตอนแรกนะคะกะไม่ได้กะว่าจะสุ่ม เพราะว่าจริงๆมี2สีแล้วมี2สีนี้นะคะ กับสีนี้นี่เลยค่ะ เขาเขียนว่ากลับมาครั้งสุดท้าย เราก็เลยจะต้องสุ่มทุกคน เพราะว่าถ้ากลับมาครั้งสุดท้ายแล้วแปลว่าไม่กลับมาแล้ว ไปหาคันดำคันเดียวหมดกี่เพชรไปดูนะคะ สุ่ม ID หมัดไม่มีเกลืองบ 49 บาท มาดูกันจะได้หมัดอะไร เย้ ได้หมัดมังกร เข้าเกมมาแล้วมีหมัดจริงๆด้วยโคตรคุ้ม เว็บแจก ID ทุกวันมาสุ่มตอนปล่อยจะได้เลย และมีบริการเติมเพชรเพียงใช้ UID และมีรหัส Free Fire ขายด้วยราคาดีมาก เพจร้านมีแต่โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย 135 เพชรแรกค่ะ ป้าเขาให้มีใครสุ่มแล้วหรือเปล่าคะ ได้ อุ๊ย อันนี้ได้ท่ามาซ้ำนะคะ อุ๊ย ได้10โทเค็นด้วยทุกคน ถ้าเรามีแล้วนะทุกคน เหลือแค่รถสีดำ อู้โทเค็นออกไม่ยากทุกคน 90 นี่ได้50โทเค็นแล้วค่ะ 2 รอบได้50โทเค็นแล้ว โอ้โห เราดวงดีจังอะ90 นี่แป๊บเดียวนะ เอาเริ่มไม่มาละไม่น่าทักเลย เริ่มไม่มาแล้ว งงแบบนี้งง 90โทเค็นค่ะ บุญวาสนาเราจะไม่คู่กับสีแดงใช่ไหมคะ ฮึโอ้ยเริ่มไม่มาแล้ว ทักปุ๊บไม่มาเลยทุกคน เฮ้ย81แล้วทุกคน ไป อุ้ย85อันเดียวเองเหรอ โห หมุนตั้ง10ที โอ้ถึงแล้วทุกคน 92 โทเค็น Lamborghini คันนี้ 92 โทเค็น 1,350 เพชร นี่ แลกไปเลย ว้าว คันแดงนะคะ ใครที่สุ่มแล้วหมดกี่เพชรพิมพ์มาบอกกันได้นะทุกคน แล้วก็ ถ้าเปิดตัวท่านี้ มันคืออันนี้นี่เอง ว้าวเขาให้ นี่สวยไหม สวยมากเลยทุกคนบอกเลยว่าเต็มจอเลยอ่ะ เข้าห้องมาเพื่อนต้องฮูว้าวฮูว้าวแน่นอน คือบอกเลยว่าเท่มากค่ะ และอันนี้เป็นท่ารถนะคะ กดแล้วก็วิ่งได้ด้วยนะใครที่ยังไม่มีนะคะ แนะนำเลย ไหนๆก็มาครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนถึงวันที่ 16 นี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 เลยนะ บอกเลยว่าใครยังไม่มีห้ามพลาดเลยนะ โอ้ โอ้สวยมากเลยทุกคนดูคันใหญ่กว่าคันที่แล้วมากๆแต่ว่าเราแบบเอฟเฟกต์อะแบบอลังการมากแต่ว่าจะบอกว่ายังไงดี จะบอกว่าน้องเขาแบบเสียงคล้ายๆกันหมดเลยนะคะแต่ว่า stack คันนี้จะไม่เหมือน2คันนั้น stack คันนี้จะเหมือนคันสีแดงแล้วก็สีแดงกับสีเหลืองอะอีก2คันก็จะเหมือนกัน มันแบบว่าเป็นรถคนละรุ่นกันแล้วก็ stack ไม่เหมือนกันด้วย นี่เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนโอ้โหดูแบบสวยมากเลยนะแล้วก็แบบว่าดูโหลดต่ำกว่าคันที่2คันที่ผ่านมาอันนี้เป็นด้านของล้อเห็นปะคือล้อน้องแต่ละคันน่ะน้องจะไม่เหมือนกันเลยทุกคนอันนี้จะเป็นไฟสีแบบฟ้าๆนะคะ มองจากข้างหน้ารถก็จะดูแบบ โอ้โหลัมโบอะแก แล้วก็อันเนี้ยค่ะ นี่ อันนี้เป็นไอวอลทุกคนไอวอลที่เขียนตรงกลางว่า Lamborghini นี่เดี๋ยวเราจะกดท่าด้วย นี่ Lamborghini ตรงกลางเห็นไหม สวยมากเลยทุกคนอย่าลืมไปจัดกันนะคะบอกเลยว่าของต้องมีอ่ะ นี่2คันโอ้โหโคตรเท่เลยทุกคน วันนี้สุ่มมา2คนนะคะเป้งเก็บไป1
ปัญญาอยู่นะจะมอง
ก็ซ้ำไปครับ
มันยิง
ซ้ำไปคนที่2แล้วก็อีก2คนสุ่มมาเหมือนกันนะ นี่ครับแดงๆไปอีก1แล้วเขายิงมาจากไหนโอ้มันยิงนั้นได้ไงอ่ะโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้ย
มัน
โอ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย มันว่า
เอาเพื่อนเราไม่
เพื่อนมันปาไปดิ
โอ้
โอ้ดูดิมันซ้อนสองด้วย
โอ้ my god โอ้โอ้ fucking shit เนี่ยอัดมาอีกเหรอวะ
กูท้ออ่ะ จับดุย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  เพื่อน เราเชื่อว่านายมีของ ขอแค่นายเปิด แต่ว่าเพื่อนจะเปิดตอนไหน
มาละมาละมาละ มา
ไปไหนมา
อาจิบมา ว่าไป เฮ้ยเดี๋ยวดิ โอ้ my god fucking shit โอ้
โอ้โห ไม่มีไอวอ
โอ้ยเฮ้ยวิ่งไวเกินนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีไอวอลอ่ะเมื่อ
โอ้ my god fucking shit
กี้ ถ้ามีมันตายนะ
เปิดมาเกมต่อมานะคะ
ตายหมดเลย
ก็วิ่งมาเลย เราต้องแอบข้างๆบ้านก่อนนะ
fucking shit มาแล้ว
เพราะว่าเราไม่มีอะไรเลย
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ my god fucking shit โอ
มีแค่ปืนหนึ่งอัน แล้วเพื่อนล้มไปแล้วสองอ่ะ
้ โอ้ my god โอ้ว้าว
เออล้มหนึ่งแล้ว
ว้าว
ฮะ โอ้เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ว้าว
เดี๋ยวดิ
โอ้ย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 
เดี๋ยวดิ ขอซ้ำก่อนเนาะ
โอ้ my god
ขอซ้ำก่อนใจเย็นๆโอ้
โอเคเพื่อนเพื่อนได้เขาได้
ไม่มีก่อนนะ จะแอบอยู่บ้านนะ
ตอนนี้เราใจสั่นมาก
มีเหมือนกันอะ
ตอนแรกเราคิดว่าเพื่อนน่าจะมีของนะคะ แต่ว่าเราโดนนำไป 0-3แล้วอะ
โอ้โอ้ โอ้ my god ยิงมันจะทางไหนนี่
มาว่ะหุยหุย
อุ้ยมาว่ะ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห นักสปีด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาเลยว่ะ เฮ้ย
ฮะ
มาดิ
เอ้า สรุปคนที่เขินมีโปรเหรอ
ไม่รู้
เอ้า แนนคิดว่าคนที่ชื่อแมงมุมมีโปร นี่ศึกโปรชนโปรมันต้องอย่างนี้
200ไม่ตายได้ไงวะ ตายหนึ่ง
มันต้องศึกโปรชนโปร
เฮ้ยโปยิงโดนโปยิงโอ้
ซ้ายซ้ายซ้าย
my god fucking shit โอ้
ซ้ายแล้ว
my god
หลังอ้อมหลังอ้อมหลัง
อันนี้เป็นวินต่อมานะคะ จะบอกว่าฝั่งเรามีของจริงๆด้วยไม่เป็นไรนะคะ
fucking shit โอ้ เพื่อนโดน โอ้ my god fucking shit
ถือว่าเราเจอ แต่ฝั่งเราก็มี
โอ้
ถือว่าแบบ
โอ้ no
เสมอเสมอเท่าๆกัน
โอ้ โอ้ no โปมาโปดาว fucking shit
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใจเย็นดิ โอเค
เพื่อนเราอาจจะไม่โปรอ่ะ
<laughs> ไม่เหลือ
ไม่โปร
วินนี้นะคะ แอบคิดในใจว่าน่าจะแพ้นะคะ
โอ้โห อ่ะรอดได้ไง
นี่ค่ะ มาแล้ว นี่คนนี้ไม่ได้โปรนะคะ อ่ะ คนนี้ไม่ได้โปร
อุ้ย ล้มสองแล้วล้มสองแล้ว เหลือแค่คนเดียวโปขวามือตรงนี้ตรงนี้
โปอยู่ไหน โอ้ my god โอ้
ข้างล่าง
fucking shit โอ้
มันกระโดดขึ้นไม่ได้ มันกระโดดขึ้นไม่ได้
เพื่อนจุ๊บหน่อยเพื่อน เพื่อนโอ้ my god เพื่อนเขิน
หายไปแล้วอ่ะเอาอยู่ตรงนั้นแล้วโอ้โหวิ่งโคตรไวเลย
เพื่อน เพื่อน เพื่อนขึ้นมา ขึ้นมากูดิ เพื่อน เอาเอาเอา ไม่จุบกูเลยเฮ้ย
เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว อีกนัดเดียวตายเลย
โอ้ มันไม่ชุบ
เฮ้ย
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 <laughs>
กูมีคอนเทนต์ทุกวันอะ
Fucking shit อ๋อโดนแล้วล่ะ โอ้โหกูว่าโดนวะโอ้โห
ใช่เหรอ
เอ้ยโอ้โหซ้ำด้วยวะโอ้โห แล้วเนี่ยไม่ต้องนอนเว้ยถึงจริงไม่ได้นะนอนเหมือนเพื่อนเลย
นอนอะไรนะ
กดนอนดิ ไป
นอนทำไมอ่ะ
มันยิงไม่โดน
โอ้โหโอ้โหเต็มเลยต๊อกเต็มเลย
Fucking shit โอ้
โอ้โหโปรฝั่งเราแพ้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย ทำไปเกิน
โอ้โหเซ็งเลยเนาะและคลิปนี้นะคะเราสุ่มไป2คน
โอ้กู MVP แบกโก
และเจอโปรอีก2 คน
แบกโป
โหดจังวะ
ฝั่งตรงข้ามก็โปรเหมือนกันนะคะก็สุดยอดมากเลยค่ะเจอโปรฝั่งตรงข้ามบ่อยมากแก
เฮ้ยมัน เป็นไปได้ไงวะ เครียดว่ะเอาจริงๆป่ะ